สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์เขียนโดยคุณโสภณองค์การมานำเสนอครับ เกมชิงอำนาจความอยู่รอด นายกหัวหน้ารัฐบาลกลับจากต่างประเทศพร้อมอาการหวาดเสียวไม่ต่างจากเครื่องบินตกหลุมอากาศ ด้วยคำวินิจฉัยเฉียดฉิวของศาลรัฐธรรมนูญแต่ยังได้ลุ้น ช่วงให้สัมภาษณ์สื่อดูแล้วระดับอีโก้ผู้นำยุบลงไปเยอะ พูดเสียงอ่อยๆไม่คึกเหมือนเดิมหน้าตาเครียด ในช่วงไม่ถึงปีสภาวะความร่วงโรยคุกคามรวดเร็ว ไหนจะต้องพะวงกับการเร่งสร้างผลงานรัฐบาลให้ชาวบ้านชื่นชม ไหนจะต้องห่วงงานราษฎร์แฝงเร้นไปกับการเดินสายต่างประเทศทุกครั้ง มีผลโดยตรงต่ออนาคตภาคธุรกิจหลังจากพ้นตำแหน่ง ถือว่าเป็นกำไรทุกวันตราบใดที่ยังอยู่ในตำแหน่ง ภาวะกังวลที่ไม่ได้ประกาศให้ชาวบ้านได้รู้ก็คือแรงกดดันจากนายกนอกตำแหน่งซึ่งมีหนึ่งรายตลอนอยู่นอกประเทศอีกหนึ่งรายตระเวนในประเทศ แม้จะอยู่ในสภาพนักโทษชายเด็ดขาดช่วงพักโทษ แต่สภาพความเป็นจริงมีอิสรภาพเหนือสิ่งอื่นใด ออกจากสถานที่กักกันถี่ยิบทำให้เจ้าหน้าที่คุมประพฤติต้องเร่งเซ็นอนุมัติมือเป็นระวิงนั่นเชียว นี่คือการเมืองทรงอำนาจอิทธิพลเหนือกฎหมายเหนือองค์กรทุกอย่างในประเทศ คำพิพากษาของศาลยุติธรรมไร้ความหมายระบบนิติรัฐนิติธรรมเสื่อม นี่เป็นปัญหาซึ่งได้สร้างความอึดอัดให้นายกคนเป็นหัวหน้ารัฐบาลเพราะต้องรับแรงกดดันจากคำขอคำสั่งจากอีกสองนายกนอกรัฐบาลแต่ละงานหินทั้งนั้น คำมีหลากหลายการกระทำของคนนอกรัฐบาลโดยไม่เห็นหัวรัฐมนตรี ทำให้เกิดความปั่นป่วนในระบบการบริหารงานของรัฐ นี่เป็นผลทำให้รัฐมนตรีต่างประเทศและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังต้องลาออกในเวลาใกล้กันเพราะทนแรงกดดันจากคำขอและการทำงานข้ามหัวไม่ได้ งานต่างประเทศซึ่งแสดงโดยแม่นางมะม่วงจำบ่มเน่าในเดินทางไปกัมพูชา พบผู้นำรัฐบาลโดยไม่ต้องมีรัฐมนตรีประเทศไทยรับรู้ เป็นการข้ามหัวคงนึกว่าตัวเองเป็นว่าที่นายกแล้ว ผู้ใหญ่หัวงอกหัวดำหัวเถิกหัวล้านหัวมีขนต้องเกรงใจ งานเจรจากับชนกลุ่มน้อยในพม่าโดยนักโทษเด็ดขาดก็เป็นงานข้ามหัวรัฐมนตรีต่างประเทศและประสบความล้มเหลวทำให้เกิดความสับสน หัวหน้ารัฐบาลไม่เคยปรึกษาหารือเรื่องงานต่างประเทศเพราะอยากแสดงออกเติมแสงให้ตัวเองในวาระพบปะผู้นำประเทศอื่นๆมีเสียงซุบซิบว่า อดีตรัฐมนตรีต่างประเทศที่ลาออกแทบไม่เคยพูดคุยนโยบายต่างประเทศกับหัวหน้ารัฐบาลที่โชว์ออฟแต่งกายดูพิลึกสำหรับคนเป็นผู้นำประเทศ เพียงสวมใส่ถุงเท้าแดงเตะตาพบปะผู้นำประเทศอื่นๆในงานเป็นทางการก็ทำให้คนไทยอยากเอาปี๊บคลุมหัว ชุดสูทก็ดูเหมือนนายแบบแฟชั่นยิ่งไปขายผ้าขาวม้าประกอบด้วยแล้วก็ยิ่งเข้ารกเข้าพงไปเลย การที่นักโทษชายเดินสายแย่งพื้นที่สื่อแย่งแสงย่อมทำให้คนมีตำแหน่งผู้นำเป็นทางการรู้สึกอึดอัดเมื่ออาการกำเริบทำให้ไม่พอใจถูกผู้สื่อข่าวถามซ้ำๆว่าเป็นนายกตัวจริงหรือไม่ และเมื่อยืนยันว่าตัวเองนั้นเป็นตัวจริงกลับไม่มีใครเชื่อ มีเสียงซุบซิบว่าหัวหน้ารัฐบาลเริ่มติดใจตำแหน่งและอำนาจเมื่อได้ใจและการสนับสนุนจากแม่นางนายกนอกประเทศ จึงคิดซ่องสุมกำลังผู้คนสร้างฐานอำนาจ แผนนี้ไม่ใช่ว่านักโทษเด็ดขาดจะไม่รู้ อาการแข็งเมืองช่วงปรับรัฐมนตรีล่าสุดไม่เหลือคนของซ้อใหญ่ทั้งคนที่นักโทษชายสั่งว่าห้ามย้ายออกก็โดนเด้งไปด้วย ครั้งนี้จึงเป็นศึกสายเลือดต่างสีระหว่างสองเจ๊พี่น้องกับซ้อใหญ่ซึ่งอยู่ในสภาพไม่ถูกชะตาสอนศีลไม่กินกันตั้งแต่หัวหน้าใหญ่เริ่มจะรวยหนักและกุมอำนาจรัฐต่างฝ่ายต่างโกยผลประโยชน์ก่อนจะเพ่นไปต่างประเทศกว่าสิบปีก่อน มีเรื่องลำไยเน่าข้าวเน่าเฉาโชว์ด้วยเรื่องทุจริตสารพัดความมูมามไม่รู้จักอิ่ม ทำให้สองเจต้องไปใช้ชีวิตต่างแดนคนหนึ่งไม่มีคดีด้วยปาฏิหาริย์ทางกฎหมาย แต่สมุนบริวารเข้าคอกไปหลายละรอกยังมีตกค้างอีกหนึ่งชุดด้วยคดีรับจำนำข้าว สร้างความเสียหายหลายแสนล้านบาทใช้หนี้คืนธนาคารของรัฐยังไม่หมด ยังคงค้างเรื่องข้าวสารหมดอายุค้างในโกดังให้อับอายขายหน้า จะสร้างความเสียหายให้ตลาดข้าวไทยในตลาดต่างประเทศถ้ามีการส่งออกจำนวนนี้ จากนี้ไปจึงเป็นเรื่องความหวาดเสียวและความเสี่ยงโดยนายกหัวหน้ารัฐบาลมีหน้าที่ต้องเขียนนิทานภายใน สิบห้า วันไปสร้างความประทับใจให้ศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้รอดจากคำร้องของสวสี่สิบคน นักโทษชายเด็ดขาดที่เดินสายแย่งสื่อแย่งแสงต้องรอวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนนี้เพื่อให้รู้ว่าอัยการจะส่งฟ้องคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง หรือไม่ ถ้าทั้งคู่ตกชะตากรรมเดียวกันจะส่งผลกระทบต่อนายกนอกประเทศ ส่วนว่าที่นายกมะม่วงจำบ่มเน่าในคงไม่มีโอกาสส่วนจะมีใครอยู่ในประเทศหรือต้องอพยพไปอยู่ต่างประเทศก็แล้วแต่ว่าปัญหาจะได้รับการแก้ไขหรือไม่ ประเทศนี้มีปาฏิหาริย์ทางกฎหมาย และการใช้วิชาศรีธนญชัยศาสตร์ โดยพ่อมดยังได้ผลเสมอ ตามคำพูดที่ว่า มีเงินจ้างผีโม่แป้งให้ก็ได้ เรื่องพันนี้เกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้ง พวกนี้มีเงินเยอะ มีนายทุนพร้อมจ่ายเพื่อผลประโยชน์จากอำนาจ และปาฏิหาริย์ทางกฎหมาย งานนี้ต้องให้พระสยามเทวาธิราชตัดสิน เป็นครั้งสำคัญ ชี้ชะตาอนาคตบ้านเมือง ว่าคนชั่วร้ายกังฉิน กินเมือง ไม่สมควรมีที่ยืนบนแผ่นดินนี้หรือไม่ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำ เพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ